สวัสดีค่ะ ช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ วันนี้ก็กินเนื้อย่างเกาหลีกันนะคะนี่น้องชัยโยนะครับชัยโยกินดูซิว่าอร่อยหรือเปล่า ว่าคุณแม่ทำให้กินอร่อยหรือเปล่า เก่งจังเลย อันนี้ก็มี นี่นะคะ มีเนื้อย่างเกาหลี มีหมูมีไก่นะคะ อย่างนุ่มๆก็มีนะคะ มีผักให้เด็กๆด้วยค่ะ น้ำจิ้มวันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะ น้ำจิ้มซอสนะคะ ซอสพริกซอสมะเขือเทศนะคะ น้องพอใจเอาตามใจชอบเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีผักนะคะ มีผักคะน้าแล้วก็โหระพานะคะ เป็นผักที่หาง่ายๆนะคะ วันนี้เราทำเองนะคะ นานแล้วที่เราไม่ได้กินผักนะคะ วันนี้ก็เลยจะทำให้เด็กน้อยกินนะคะ เด็กน้อยกินก็จะมีผักแล้วก็จะมีเนื้อต่างๆนะคะ แต่ไม่ได้ให้เด็กน้อยกินลูกชิ้นนะคะ วันนี้ลูกชิ้นกินมาหลายวันแล้วนะคะ อันนี้ก็น้ำซุปของเราสูตรใบเตยนะคะ มีแต่ของน่าทานเลยค่ะ หาง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ ทำกินได้ นานๆทำกินทีนะคะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะชโยกินน้ำซุปเสียว่าอร่อยหรือเปล่า ชิมน้ำซุปให้คุณแม่หน่อยสิ
อื้อร้อน
ว่าคุณแม่ทำอร่อยหรือเปล่า
ร้อนร้อนเฮ้ยฮะ
อุ้ยแซ่บจังเลยอุ้ยแซ่บจังเลย แซ่บจังเลย
ร้อนนะ
ระวังนะร้อนนะครับ ร้อนนะครับ วันนี้ทำอาหารให้เด็กกินนะครับนี่คือน้องชโยจะเป็นคนลองชิมให้คุณแม่นะครับ โอ้ว้าวอร่อยมากเอายกยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย เก่งจังเลย เก่งจังเลย พอใจเอาหรือยัง พอใจเอาหรือยัง ใจอร่อยไหมพอใจอ่ะ
เออตักมาถึงอยู่ไกล
ตักไม่ถึงแล้วไม่ถึงก็ไม่เป็นไรถ้าทีมตักให้น้องหน่อยสิ ตักให้น้องหน่อย อร่อยหรือเปล่า ดูสิดูสิคุณพ่อก็ด้วยกินด้วย โอ้โห นี่คุณพ่อต้มก็กินด้วยนะครับ นักกีฬามาแต่เตะฟุตบอลที่ไหนไม่รู้นะครับ <laughs> ชุดนักกีฬาทั้งนั้นเลย
อันนี้ใหญ่ไหม อันนี้มันขี้เกียจอันนี้มันกินยาก
ค่ะ ดีมากนะคะ
มันไม่เคี้ยวไม่ได้
น่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้เป็นช่างภาพเองนะคะ เห็นช่างภาพเป็นแม่ครัวค่ะ น้องพอใจดูสิครับน้องพอใจอร่อยไหมครับ อร่อยหรือเปล่า สุดยอด <laughs> เคี้ยวให้นุ่มๆนะครับ
คิวด้วยถือติดยังตอบนะคิวนะจะทำท่าเหมือนลิงนะ
ให้อร่อยนะครับ
ได้ปรับเสียงหรือเปล่า
แซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บไหมอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะ
ปรับเสียงหรือเปล่า นิ่งพูดอย่างนี้
อย่าพึ่งเถียงกันนะคะกำลังอร่อยอยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็น เป็นอะไรเป็น วันนี้เชิญชวนชิมนะคะ ไม่ใช่โตวาทีนะคะ <laughs> ให้อร่อยนะคะ เอาน้องพ่อน้องชโยปิด ปิดหน่อยสิปิดยังไง ปิดรายการให้คุณแม่หน่อยสิ ปิดรายการให้คุณแม่หน่อยสิ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ปิดเป็นไหม แล้วว่ายังไงมั่ง ปิดให้แม่หน่อยสิ เอามองมาทางนี้ด้วย มองมาทางนี้ด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ใครติดตามคลิปนี้
ตามนี่
ถ้าชอบก็
ถ้าชอบก็ขอให้กด
ขอให้ ขอให้อะไร
ไลค์กด
กดไลค์ กดแชร์ และกดสับตะไคร้ด้วยนะครับผม
subscribe ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับผม
บาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ